สวัสดีครับผมไอ้สามเหลี่ยมออโต้ครับพี่วันนี้ก็มาจัดให้นะครับกับ Revo E Plus Prerunner กันนี้นะโคตรสุดครับพี่ป้ายแดงราคาอยู่ที่ประมาณ 800,000 บาทนะครับแต่วันนี้ผมมาขายลูกค้าแค่ 500,000 กว่าบาทแค่นั้นเอง สุดยอดนะครับนะบอกเลยว่าผมมันโคตรสุดนะครับเป็นรถปี 2019 ไมล์ 20,000 โลนะครับก็ป้ายแดงผมบอกเลยนะว่าดาวไปครับประมาณ 200,000 ผ่อนหมื่นกว่าแต่ดาวผมครับดาวแค่ 5 บาท ผ่อนไม่ถึงหมื่นครับพี่เป็นไงผมมันพรีเมียมนะครับนะโอเคนะบางคนบอกว่าดอกเบี้ยกระบะมือสองแพงนะครับ 0% ตลอดสัญญาไปเลยนะครับถ้าพี่ดาว30ซื้อราคาเต็มนะโอเคนะครับแต่ยังไม่พอนะ ให้เงื่อนไขขนาดนี้แล้วผมยังมีพิเศษอีกก็คือถ้าซื้อราคา 600,000 กว่าเอ้ยเกือบเท่าป้ายแดงถูกต้องครับแต่ผมแถมเงินกลับบ้าน 100,000 บาทพี่ลองพิจารณาเอาใครอยากได้ก็รีบโทรเข้ามาที่เบอร์ 097-939-3944 หรือ add ไลน์ที่ @POPK นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ไว้คิดอะไรไม่ออกคอมเมนต์เลข5มานะครับชีวิตจะได้มีความสุขครับพี่อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูหน่อยนะครับออปชั่นนะครับ โอ้ ABS โคตรใหญ่นะครับนะแบบดีมากตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับผมนะตัวประหยัดน้ำมันของเขาแหละนะครับตัวนี้ก็รับประกันเหมือนป้ายแดงทุกอย่างเลยนะครับในเรื่องเครื่องเกียร์นะแล้วก็รถรับประกันนะครับเหมือนป้ายแดงทุกอย่างเหมือนกันไม่มีชนหนักจมน้ำย่อมเยาพลิกคว่ำไฟไหม้กับไม้นะครับตัวนี้ติดมาให้นะครับตัวนี้น่าจะติดหลอกนะครับนะไม่น่าจะใช่ของจริงหรอกนะครับ <laughs> โอเคครับก็กระจังหน้าสวยแถบแดงนะครับโคตรสวยเลยนะครับผมแล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้มา สวยนะเอาจริงสวยมากเลยนะครับผม แต่เรื่องของด้านข้างนะครับก็แม็กเดิมจากโรงงานครับตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนแม็กมากนะที่จริงอ่ะถ้าลงแม็กใหม่มันจะโคตรซิ่งเลยพี่แต่เนื่องจากว่ารถยางมันใหม่อยู่เปลี่ยนแล้วเสียดายนะครับก็เลยเดิมๆให้ลูกค้าก่อน กระจกมองข้างนะครับแถบแดงอีกแล้วนะครับโคตรสวยมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผมตัวนี้นะ นะครับเชื้อเพลิงดีเซลอยู่แล้วครับผม สวยๆด้านท้ายบั้นท้ายตัวนี้มีจอด้วยครับมีจอมีกล้องมองหลังนะครับตัวนี้นะ นี่ครับสวยๆเลย เด็ดนะครับเด็ดรถยังไม่เคย ใช้งานหนักมานะครับเพราะไมล์แค่ 20,000 เองนะครับเดี๋ยวเราดูในเรื่องของด้านในกันบ้างนะพี่ วู้ด้านในก็เหมือนเดิมหน้าตา toyota นะครับโอ้แต่นี้เป็นหนังให้อยู่ นะครับ ก็หนังทุกคันอยู่ดีนะครับผมนะสวย โอเคนะครับพี่เงื่อนไขก็จะประมาณนี้นะครับไม่ 20,000 นะ มี multifunction มาให้ด้วยนะครับที่จริงถ้าไปอยู่ฝั่งนู้นอาจจะเห็นเลขไมล์แต่ไม่เป็นไรนะครับไมล์ 20,000 นั่นแหละพี่โอเคนะครับใครสนใจคันนี้นะครับโทรหาผมด่วนที่เบอร์ 097-939-394 หรือ add ไลน์ที่ @POPK นะก็เงื่อนไขที่บอกให้ครับป้ายแดงประมาณ 800,000 ผมขายแค่ 500,000 กว่าบาท <laughs> เมื่อกี้เลข 4 มา 500,000 กว่าบาทนะพี่นะป้ายแดงดาวเกือบ 200,000 ผ่อนเป็นหมื่นนะ ผมให้พี่ดาวแค่ 5 บาทผ่อนไม่ถึงหมื่นนะครับนะเงื่อนไขนี้ก็โคตรพิเศษเลยแล้วกันนะครับแต่ถ้าพี่ซื้อราคาเต็ม 600,000 กว่าก็เงินกลับบ้านไปเลยครับ 100,000 บาทเนาะโอเคนะครับอย่าลืมเลยค่ะถูกใจกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เลข 5 เข้ามานะครับผมนะโอเคครับผมในวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลือกคุณภาพเลือกคุ้มค่าเลือกผมครับป๊อปอายสเตโต้สวัสดีครับ